สวัสดีครับไทยแลนด์เล็ก ส.รุ่งศักดิ์
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ประมาณ 3 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.รุ่งศักดิ์ครับ
อยู่ที่
กรุงเทพสมุทรสาครครับ
พระราม 2นี่เองนะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั้นตอนนี้
ใช่ครับ มีพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
19ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
173
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
56 57ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ซ้ายครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอชายใหญ่นะ เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
สองครับ
สองครั้ง ทั้งสองครั้งนี้เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะเขาสองครั้งเลยเหรอ
ครับ
ชนะกันแบบไหน เบียดกันหรือว่าขาด
ชนะน็อกครั้งหนึ่งครับ ชนะคะแนน
แล้วคะแนนครั้งหนึ่ง ไอ้คะแนนนี้เบียดกันหรือว่าขาดเลย
จำไม่ได้
แต่นานยังประมาณ
นานแล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไร
น่าจะเดินอะ
วันนี้มาเจอไฟต์ที่สาม
ครับผม
คิดว่าวันนี้ย้ำชัยชนะได้ไหม
ทำได้ครับ
แต่ประมาทไม่ได้นะ
ครับผม
ตอนนั้นต่อยเวทร้อยเท่าไหร่
116ครับ
116 วันนี้มาเจอไฟต์ที่สาม 116เหมือนเดิม
ครับ
แล้วเมื่อเช้ามาน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
เกินมา 7.7ครับ
เดี๋ยวไปวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะ ล่าสุดต่อยกับใครไป
ยอดเพชรครับ
ที่
ที่นี่แหละครับราชดำเนินชนะคะแนนครับ
วันนั้นเป็นไง ชนะคะแนนเหมือนกัน เวทร้อย
116ครับ
ก็เวทนี้เลย วันนี้ก็พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ผมมาประมาณ4 โลครับ
ต่อยมวยไทยของเราหลักเท่าไหร่ละ
อืม
ประมาณ
เยอะอยู่ครับเกือบ100ครับ
เกือบร้อยแล้ว คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่เปิดหัวคู่แรกช่อง
ครับผม
5เลยนะ
ครับผม
อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ขอบคุณครับ
โอเค